วันนี้เราพาไปรู้จักตัวนี้นะ เป็นอะไรที่ง่าย แล้วก็บอกเลยว่าเป็นบริการหนึ่งซึ่งมาได้สักพักแล้ว แต่ว่าคนติดบูโรจะสมัครได้ไหมเนี่ย รู้ผลกี่วันต้องใช้เอกสารอะไร สำหรับใครที่อยากจะผ่อนมือถือใหม่แล้วก็ วันนี้มีคำตอบแน่นอน วันนี้ขอเสนอแอปให้บริการ Buy Now Pay Later หรือผ่อนก่อนจ่ายทีหลัง โดยบริษัท ULite Digital จำกัด หรือว่าแอปพลิเคชัน ULite นะ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับกรุงศรีคอน sumer เอาง่ายๆก็คือแอปผ่อนของออนไลน์ที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จะซื้อของจาก Shopee จาก Power Buy จาก Dot Life จาก Jmart หรือจากที่ไหนๆเนี่ยทำได้เลย โดยการขอกู้ก็ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป รายได้ขั้นต่ำ แปดพัน บาทต่อเดือน มีแอป ULite มี เค วาย ซี ยืนยันตัวตนเรียบร้อย และมีเอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็ง่ายเวอร์ อย่างสลิปเงินเดือนหรือว่ารายการเดินบัญชีย้อนหลัง สาม เดือน หรือมีการเชื่อมต่อบัญชีนะ ผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี เลยก็จบ อยากให้ผ่านง่ายๆ ก็มีเทคนิคในการสมัครให้ผ่านแบบชิลๆ ข้อแรกรายได้ต้องสม่ำเสมอ โอนเข้าเป็นประจำ ข้อสอง ถ้าติดบูโรก็ขอให้ประวัติล่าสุดเนี่ยไม่มีค้าง ข้อสาม ใช้ เอ็น ดี ไอ ดี นะ จะยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือ ข้อสี่ อย่าเพิ่งกู้ครั้งแรกเป็นยอดสูงๆ เริ่มที่น้อยๆก่อน และข้อห้า สมัครตอนกลางเดือนนะ คนอนุมัติเบิกง่ายกว่าปลายเดือน มาดูข้อดีข้อเสียกันแบบชัดๆก่อน ข้อดีคือผ่อนได้แม้ไม่มีบัตรเครดิต เลือกผ่อนได้สามเดือน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะบางร้าน สมัครง่ายไม่ซับซ้อน ระบบเนี่ยเช็ควงเงินทันทีนะ ผ่านแอป ส่วนข้อเสียนะ ถ้าจ่ายไม่ตรงดอกเบี้ยสูงมาก สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนของได้นะ เฉพาะร้านที่ร่วมรายการ และถ้าเกิดว่าผ่อนผิดนัดขึ้นมา ส่งข้อมูลเข้าเครดิตบูโรด้วยนะ แล้ว ULite เนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับใครล่ะ ก็เหมาะกับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตแต่อยากผ่อนของ เหมาะกับคนที่รายได้ไม่สูงนะ แต่อยากจะซื้อของชิ้นใหญ่ แล้วก็เหมาะกับคนที่มีวินัยทางการเงิน ผ่อนไม่เคยค้าง แล้วถามว่าควรกู้ไหมล่ะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจ่ายตรงเวลาได้ มันก็เหมาะมาก แต่ถ้าคุณเป็นสายช็อปที่ไม่รู้จักการวางแผนการเงินแล้วก็เบรกไว้ก่อนจะดีกว่า และอย่าลืมว่าเงินที่เอามาใช้ล่วงหน้าแบบนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องจ่ายคืนนะ ULite ก็คือแอปผ่อนของออนไลน์นะ ที่เหมาะกับคนที่อยากจะมีของก่อนจ่ายทีหลัง สมัครง่ายใช้แค่รายได้ แปดพัน บาทเนี่ยก็ลุ้นได้เลย แต่ต้องมีวินัยในการผ่อนนะ ไม่งั้นแล้วจาก ULite เนี่ยก็อาจจะกลายเป็น ยูไม่ไลท์ก็ได้นะ ถ้าคุณอยากจะลองสมัคร ULite แล้วก็โหลดแอป ULite ได้เลย